สวัสดีพี่น้องครับผมยามแรงๆพี่น้องครับ โอ้ ทันฝนมาหน่อยเนาะ ฝนมาแล้วครับปุ่นมืดตึ๊บเลย ปุ่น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  ปุ่นบอดตัว ใส่ด่างไว้พี่น้องเลย ใส่ม่วงไว้เนาะ ใส่แล้วประมาณจะครึ่งชั่วโมงละมานั่งเศร้าโฮมอยู่พี่ครับ เห็นด่างมันติ่งครับม่วงยุบยับยุบยับอยู่ปุ่นดึงแห้งขนาดเลย ทางปีสิเป็นเจ็ดเส้นครับ ทางเป็นสิเป็นสองเส้นครึ่ง <laughs> คายหน่อยคายปลาหน่อยเนาะทางผีสิเป็น เจ็ดเส้นครับมีอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง ขามฟังไม่พุ่นแล้ว เริ่มอยู่นี่ก็ขามฟังไม่นี่ครับมันเป็นใน ม่องตลาดเนาะม่อง ม่องมีป้อมล่ะขายมีทุนนั่นแหละครับผมทุนดำๆเนี่ยครับ ม่องมีป้อมเนาะมันสั่นแค่นี้แหละ <laughs> ประมาณนี้แหละยี่สิบเมตรได้อยู่แล้วมั้งผืนละยี่สิบเมตร สลับปั้นปลาไว้นี่ครับไป ไอ้พาพี่น้องไป ยกเปิงด่างเอาครับพุ่นพุ่นพุ่น อ๋อติ่งดีขนาดเลยพี่น้องเจ็ดเส้นครับ อย่างน้อยเนาะพูดเนาะ อู้เนาะโอ้โถพึ่งเนี่ย อู้อยู่พุ่นครับพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเนาะปอดโถไป ลุ้นน้ำกันพี่น้องครับ เป็นยังไงเนี่ยสองเส้นเท่าครับเนี่ย โอ้ยพูดอ่ะ โอ้โห คายที โอ้ยโอ้โหปุ่นปุ่น ปาดน้องเอ้ยพี่ครับ ปลาซิวอ่าวตกไงเลยครับปุ่น นี่นี่ ซิวอ่าวซิวอ่าวแม่นบ่นี่ เบิ่งกันหน่อยพี่น้องเอ้ยพี่ครับโอ้ยปุ่น เป็นไปทางพี่ โอ้ยปุ่นอ่ะปลาขาวอ่ะ ขาวหน่อยปลาขาวหน่อย <laughs> ขายทีก็ยังสิละ พูน พูนเอ้ย หลุดไปแน่กับมี่ ปาดปลาซิวอ่าวไหมพี่น้องเอ้ย โอ้คือตัวเนี่ย เอาแล้วได้ของดีแล้วเฮา นี่อ่ะ ซิวอ่าวครับซิวอ่าวพี่พี่ ปาดโถ แม่นวะแม่นซิวอ่าววะพี่น้องเอ้ยพูดนะ ตัวบงใหญ่เลยครับปลาซิวอ่ะพูดนะ เดี๋ยวพายเบิ้งตัวนี้ให้น้องครับไงครับ เดี๋ยว ปลาซิวอ่าวเข้าไปยังไงซอยกันเบิ้งกัน โอ้นะพูดนะ เอ้ย อีแหกับว่านถิ่มไม่พี่ละ สี่เส้นครับ เอา สิพาไปเบิ้งผลครับ ครับเจ็ดเส้นผลนะ ผู้ใดมายางอย่างอยู่ผลอีก พี่ครับ ถือจะเลาะฟังพี่พี่น้องครับ ยางกายไปครับพี่พี่พี่ โอ้โห พี่อ่ะ เพียเพียเพีย ดึงม่องขึ้นติ้งยับอันนึง ย่างกายไปแล้วครับตรงนึงอยู่เลาะฟังไปครับ หลุดมือเสะเดียวหลา ไปครับ ปัดตัว ก็สั่งหมาน้องทั้งมาอีกแล้ว ตัวแรกแหกหมาน จัดไปพี่น้องเลย <laughs> พี่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้องเจ็ดเส้นครับ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว พี่ครับพี่ครับ ไปแล้วหลุด เอ๊ะมาเลย เจ้าล่ะเฮ้ยมิดที่รีเถอะ ของนั้นก็ยังหยับหยับหยับอยู่ หลุดไปแล้วครับตัวนึง หัวบ่เสียบโอ้พี่พี่พี่ครับ โอ้ อันนี้ตัวน้อย ตะเพียนน้อยครับ วัดหลุดไปตัวใหญ่มึงหนึ่ง ซ้ำตัวแรกเลย มันบ่ท่านไอ้ เกาะเงียงหลังมันเนาะ หัวถ้าถือครับ หัวบ่ท่านเสียบ บ่ท่านเกาะไอ้เงียงแผงหลังมัน ปลาตะเพียนคันเกาะเขาแผงหลังนี่ก็เรียบร้อยเลยครับนี่ ตัวที่สอง เสียดายตรงหนึ่ง ไงสมัย เดี๋ยวก็ถึกอีกครับ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็มาตำอีก โอ้มาโอ้โหโอ้โหปลาตัวนี้คือดึงแห้งแท้ โอ้อีกตัวนึงครับ โอ้ ตัวนึงพี่ตัวนึง อยู่พุ่นอีกตัวนึงครับพุ่น หยับหยับหยับอยู่พุ่นนะ อืม อืมนี่ครับ จัดไป โอ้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  ดินมันเปล่าเขาใหญ่หลดเนาะ พุ่นพุ่นพุ่นพี่ครับตัวพี่ดึงแห้งครับน้องเอ้ย ยังล่ะ โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ดอก ทำทายแห้งซื่อปลายังอันนี้ ตะเพียนน้อย อย่างทางใต้ บ่แม่นตะเพียนนั่นอย่าง ปลาอะไรก็ไม่รู้ จะว่าตะโกก็ไม่ใช่ อืม สามสี่ตัว ก็สร้างนักอึ้งตึง หมดแล้วบ่ ถึกหน่อยเถอะ โอ้ยเสียดายตัวหนึ่งหลุดพี่น้องเลย ดีครับวานแหทิ่มไปพี่ ผู้มีอาการเนี่ยล่ะ มีน้ำคุ้นๆอยู่เพิ่น ว่ามันเอาหรือบ่น้ำคุ้นๆ สองเส้นบ่นี่โอ้โหปาดบ่นะ อู้อู้ปาด นี่แหละ ปลาขาวรุ่นนี้พี่น้องครับที่เด็ดเลยครับนี่ นี่นี่นี่ สุดยอด บ่ต้องตัดบ่ต้องตัดหัวครับ ขอตะเกียบ หมักผงชูรสหมัก ไอ้น้ำปลา ซอสหน่อยหนึ่งนี่เบ้ยเบิดเท่านั้น บักโตเป็นโรคอะ เทียบไม่ติดวันเถาะนี่ หาไปกินครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาไปประกวดเด้นี่ <laughs> สุดยอด อืม เกือบพี่น้องปลาขาว ลูกมันตัวนี้ ลูกตะโกก นี่ครับ ลูกตะโกกลูกตะโกก โอ้ยเปีย เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่พี่ ลูกปลาตะโกก แม่นไปใส่หรอ บักโตละโลนะ นี่ลูกปลาตะโกก เดี๋ยวขอปลดก่อนพี่น้องครับ ขายทีเฮาว่ามีอาการเลยพี่น้องบัดนี้ครับคำๆมา มีเจ็ดเส้นอยู่นี่ครับมีหยบหยับหยบหยับอยู่นี่อยู่นี่ อยู่หุ่น อยู่นี่หมองหนึ่งอยู่นี่หมองหนึ่งครับหุ่นหุ่นเห็นบ่หุ่น ยบยบยบอยู่หุ่น ก็ปูน สามเส้นครึ่งเขาอยู่หุ่นครับมองขวดน้ำขาวๆหุ่นนะ ปูนหุ่นหุ่นมองขวดน้ำลอยอยู่กลางหุ่นครับหุ่นนะ พุ่นน่ะ อยู่ข้างฝั่งนี่น้ำติงตลอดเลยพี่น้องแสดงว่าถึก บ่น้อยก็หลายวันถูกไป พุ่นน่ะ โดดขามแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนี้ครับบักเจ็ดเส้นเท่านี้พี่น้องเลย มันคืออะไรกันแน่ครับน้ำติงติง พุ่นพุ่น พุ่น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  โอ้ เออปลายังล่ะพี่น้องเฮ้ย คืองามแท้ละนี่ หาเก็ดถลอกหมด บ่เป็นรุดดางเข้ามาทีนี้ <laughs> เก็ดถลอกเก็ดถลอก อู้พี่ตัวนึงโอ้ตายแล้วเพิ่นนี่ โอ้ยัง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  ยังเสด็จได้อยู่ นี่ตะโกกเอ้ยปลากระมังตัวนี้ ปลากระมังปลากระมังโอ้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  ใจเย็นอุบา ปลากระมังใหญ่ครับ ปลากระสัง อืมปลากระสังเฮาแล้ว ที่ลีเลยทางผล เอ้ซุ่มรุด ซุ่มรุดไปสองตัวไปใส่เนาะพี่น้องไง ปิดจีรีเลย ว่ามาอีกเลยบัดนี้ เอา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 ยังไงนี่โอ้ ปาดตัว ถือคดปรากฏบัดนี้ เอาเอาเอามาจังไดล่ะเพิ่นนี่ โอ้ ได้ของดีอีกแล้วครับ อะไรสิหังยังไดล่ะ ต้องใส่ ใส่ผ้าซอยละ ใส่ผ้าซอยครับใส่ผ้าจับซอย อันตราย บ่ค่อยถือกันว่าไดเด้กับปางยังยังนี่ เอาละบาดนี่ เป็นของเราแล้ว อย่าฝ่าว่า บ่ทันได้ลงของอย่าฝ่าว่า เอ๋อปรากฏก็มาบัดนี้ ปลาดุกบ่เห็นถึงนะ ใส่แซ่ไว้นี่ทำไมยังไอ้ เจ็ดเส้นเท่านี้ไหม เผื่อกลางคืน ปลาซุ่มปลาหนังกลางคืนเนาะ ปลาหนังมันอาจจะเลี้ยงกลางคืนก็เลยครับ ยังติดรัดติดรัดทั้งหมด เออเจ็ดเส้นบ่ค่อยถือเลย รอบนี้ได้สามโตครับเจ็ดเส้นเฮา ได้แท้ดึงเขาฟังเอ้ายังนี่ เฮ้ยเฮ้ยยังไงพี่น้อง ปลาหมอตาลครับนี่ปลาหมอตาลปลากันตรบ เฮ้ยปลากันตรบก็มีครับนี่ ปลาหมอช้างเหยียบมันเถอะปลากาล่ะพี่น้องเอ้ยเก็บครับ <laughs> อู้คือแล้วแนวแสบมาแล้ว เป็นตะลุดมือเถอะเนาะจับปลาแนวนี้ ระแวงพี่น้องเอ้ย ระแวงแยงมันครับ เป็นของเฮาละบัดนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปยามสามเส้นครึ่งกันครับ คือสิบ่มียังไงตื่นเต้นหรอกว่าสามเส้นครึ่งนี่ ปลาขาวปลาอย่างธรรมดาครับ ตื่นเต้นเนี่ยแต่เจ็ดเส้นนี่แหละ เดี๋ยวเวลาจะเอาแปดเส้นมาลงอยู่ มีแปดเส้นอยู่สองหัวยาวเป็นกิโลคุณ <laughs> ตอนนี้เขาก็ได้ ยามมองปลดมองจนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องเล่นจนค่ำเลยครับมัน <laughs> เหี้ย ว่ามันเกือบเครื่องกระสั่งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยกระสั่งใหญ่ๆครับเพี่ย โอ้ คักขนาดเลยพี่ครับ ฉลองกระสั่งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มี ปลาตะเพียนปลาหยังตัวใหญ่ๆก็หลายตัวเนาะแล้วก็ส่วนหลายมันจะเป็น ปลาแบบ <laughs> สองเส้นครึ่งสามเส้นครึ่งประมาณนั่นแหละปลาขาวหน่อยปลายางปลาไอ้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำ น้ำแห้งๆแบบนี้หากินง่ายครับพี่น้อง หาง่ายกินง่ายอยู่ง่ายครับผมตามวิถีชีวิต เกษตรกร หรือว่าวิถีชีวิต ไทยบ้านชาวบ้านธรรมดาเฮานะพี่น้อง เนี่ยมาเบิ่งไกลๆเบิ่งผลงานของเฮาครับเออสุดยอดเลย สวยละเห็นบ่น้อยเนาะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ปลาขาวสดๆครับเอ้ย เพี่ยอยู่ทางพี่อีก หลายเติบเครื่องกระสั่งหมดแล้วปะ กระสั่งใหญ่ๆของเฮาตะเพียนใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลอยลายลอยลายดูสิดูสิ โอ้โหมันลอยลายลอยลายเลยตะเพียนใหญ่ เออเอาละ พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> พอเพียงตามวิถีชีวิตของเฮาแล้วครับผมที่ได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะครับผมบัดนี้ ค่ำแล้วแต่ไม่ที่ตกดินแล้วฝนที่ไล่ดากใช่มั้งฝุ่นบ้านก็อยู่ใกล้ไกลพุ่นนะ ขี่รถไปตีนเขาพุ่นจังสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยนี่ละ คลองนี้ทั้งหลังนี่ละนี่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  คลองน้ำแห้งๆนี่ละพี่น้อง ที่คลองที่มาใส่เบ็ดน้ำมันแห้งไปเรื่อยเนาะเห็นปลามันบ่อนผิดปกติก็เลยเอาด่างเอาม่วงมาใส่เบิ่งกันหน้าซั่นดอก บัดได้แท้มันเป็นซุ่มปลาตะเพียนปลาขาวนี่เนาะบ่อนเยอะๆเยอะๆน้ำตีงอยู่บ่เศร้าพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาใส่เบ็ดหม่องเก่าเฮานี่ล่ะพี่น้องหม่องปลาผักตบอีก เทื่อนึงครับ เดี๋ยวไปหาจับเขียดหาไต่แมงยีซ่อนก่อน ไต่แมงยีซ่อนได้สิเอาแมงยีซ่อนมาลองให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับผม สวัสดีครับแรกๆมานี้ครับผมพอกันไหมครับขอบคุณหลายๆที่ตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อบ้านก่อน หาเห็ดได้อยู่ในกินตัวบัดนี้เฮา